ครับวันนี้ก็ ถือว่าได้มาทำบุญ อีกครั้งนะครับที่ วัดป่าสัทธาธรรม เขตชุมชนนาลมช่วยนะครับนาลมช่วย เทศบาลเมืองมุกดาหาร ก็ เป็นพระนอนที่สวยนะครับ ใน บริเวณ วัดป่าสัทธาธรรมของเรานะครับ องค์ที่สวย ก็เหมาะสำหรับที่โดยเฉพาะ ท่านที่เกิดวันอังคารนะครับ ก็อยากจะให้มา นมัสการและก็ขอพรจากองค์ท่านนะครับ เชิญนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านที่ได้ ชมคลิปนี้ก็ ให้ได้บุญได้กุศลด้วยกันนะครับคิดสิ่งใด ประสงค์สิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการนะครับ